ไป
สวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ร้านขายเครื่องดนตรีและอุปกรณ์เครื่องดนตรี Your Guitar Shop นะครับผม วันนี้จะมารีวิวเป็นกีตาร์ไฟฟ้า Passion นะครับผม อ่า ก็จะมี สาม สีนะครับ สีที่ผมถืออยู่ก็จะเป็นสีแดงนะครับ สวยงามเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ อ่า นี่ครับ สีอื่นนะครับ ก็จะมีสี Sunburst นะครับ ทางด้านนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นสี อ่า สีน้ำเงินนะครับผม ก็ขอรูปภาพข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ตรงนี้ก็จะปรับได้ ห้า ทางนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมลองเป็นเสียงคลีนดีกว่า เมื่อสักครู่ก็จะเป็นเสียงออกแบบ เสียงแตกนิดนึงนะครับผม อ่า เสียงคลีนนะครับ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับว่าประมาณไหน แอมป์ที่ใช้ก็จะเป็น Joyo ดี ซี หนึ่งห้า นะครับ ตัวนี้ก็จะมีจังหวะเอาไว้ฝึกซ้อมนะครับผม แล้วก็แบบปรับเอฟเฟกต์ได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับผม สิบห้า วัตต์แต่เสียงดีมากครับ อ่า อันนี้คือช่องแรกนะครับ เสียงก็จะออกนุ่มๆหน่อยครับ อ่า ช่องที่สองก็จะใสๆหน่อยครับ อันที่สามก็จะเป็นออกกลางๆนะครับ อ่า อันนี้ก็จะแหลมขึ้นมานิดนึง สุดท้ายครับ สุดท้ายก็จะออกแหลมๆเลยครับ อ่า ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ แล้วแต่ชอบครับ แล้วแต่ปรับ ตรงนี้ก็จะเป็นวอลลุ่ม ปรับโทน ปรับอะไรนะครับ เลือกดูครับ แล้วก็เดี๋ยวลองเป็นเสียงแตก แตกแบบสุดเลยนะครับ อ่า เอาแบบ อ่า นี่ก็สุดเลย หนักแน่นมากครับ ตู้แอมตู้นี้ โห แตกแบบสุดก็แบบสุดยอดครับตัวนี้ ถือว่าราคาโปรโมชั่นนะครับ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม พร้อมของแถมนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ย้ำนะครับ เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับผม มีสามสีนะครับ อ่า คร่าวๆแล้วกันเนาะ ประมาณนี้ ก็สงสัยข้อมูลนะครับ ก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่ Your Guitar Shop นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวทิ้งท้ายผมก็เล่นให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ